สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำตัวนะครับ สำหรับช่องชัยนรินทร์โชว์ตอนนี้ เราพยายามปรับปรุงเรื่องเนื้อหาให้ดีขึ้น ต่อจากนี้ไปเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเข้ามาชมนะครับเกี่ยวกับการทำผลไม้ คือผลไม้ในประเทศไทยทั้งในประเทศและต่างประเทศเลยนะครับ เราจะมาทำการรีวิวให้ดูว่าช่วงนี้มีผลไม้อะไรออกราคาเป็นยังไง สำหรับเพื่อนที่ยังไม่เคยเข้ามานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าช่องของเรานี่จะทำเกี่ยวกับผลไม้ทุกตัวเลย ส่วนเรื่องราคาเรื่องติดต่อร้านนี่นะฮะก็ให้เพื่อนๆติดต่อกับทางร้านโดยตรงเลยนะครับ เราย้ำเลยนะครับว่าโดยตรงเลยนะครับ คลิปต่อจากนี้ไปเลยนะครับ ผมก็จะพยายามทำให้เนื้อหามันกระชับขึ้น แล้วก็มีสาระมีความรู้มากขึ้น อาจจะมีสนุกสนานบ้างเล็กน้อยตามสไตล์นะครับ
อันนี้ผมขอถามหน่อยว่านี่ก้านยาวจริงหรือก้านยาวปลอมก้านยาวจริงหรือก้านยาวปลอม
ก็อย่าลืม
อันนั้นเป็นก้านแหยวครับ
ก็เลยหันมาขายทุเรียน
เริ่มขายทุเรียน
เริ่มขายทุเรียน ทีแรกก็ไม่รู้จักกัน
ก่อน ไม่รู้จักกันนะ
เขาก็ไปซื้อทั่วๆไป ก็เกิดปัญหาไปซื้อตรงนู้นก็ไม่ดีขาดทุน ไปซื้อตรงนี้ก็ไม่ดีขาดทุนเงินก็น้อยอะไรเงี้ย ก็มาที่ร้านเรามานั่ง แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าที่ร้านเราไม่ดีเที่ยวนี้ก็จะเลิกเลยจะไม่
ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างกันเลยครับ
ถ้าดูเผินๆนี่ก็
คล้ายๆกันนะ
คล้ายๆกัน
ก็บางทีก็ภูแลแท้ไหมอันดับแรกเลย
อ๋ออันดับแรกเลยใช่ไหมถ้า
แท้ไหมภูแลแท้ไหม
กรอบนอกนุ่มในครับ
นี่นะครับนี่เกรดพรีเมียมนะครับ พรีเมียมเกรด A สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านเจ๊สมคิดกับเฮียตีเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมจะมาสอบถามเรื่อง เนื้อส้มโอที่จะแกะ
ทุเรียนครับไม่ใช่สมโอครับโมครับ
อ้าว อ้าว ทุเรียนเกรด A สำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งนะครับคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้าเราจะพาไปดูร้านไหนอีกก็ขอขอบคุณครับขอบคุณครับผม